ไป
ลุงเลยบ่เห็นหยังเด้อ
โอ้จอดก่อน โอ
ใช่เลย
เป็นไง้น่ะ
บ่เห็นทางเลยพี่น้องเอ้ย
ไปเป็นไง
ใช่
เอา
โอ้โห
โอ้โห
ช่างคือเล่นไว้แท้น่ะ
หาทีเดียวเห็นทาง นู้เล่นลูกเดียนี่นี่
เกิน
เอเย็นที่ชื่อดีใจช้ำนกถึงเลข
อยู่
โอ้สั่งว่าเถอะลุง
จำได้หัวยุ่นห้างดิ
สุดแล้ว
เป็นสายเลยเนาะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อ่ะเนาะพี่น้องเลย อ่าโธ่
เอา ห่วย
ห่วยห่วยยังนี่
กระปาย
ห่วยกระปาย
ไปดีบ่
เดินทางเข้าวิละมื้อนี้เนาะ แต่บ่บ่ฮู้ว่าสิฮอดวิละหรือบ่พี่น้องเอ้ย
โอ้ย
เพื่อก็มีทางเวทางอย่างเขาก็ไปเบิ่งเส้นทางใหม่ๆมันมีเส้นทางใหม่
โดย โดย โอ้พี่น้องเอ้ย
บวยรถทางป่ะนี่
โอ้โห เอาดีๆได้ดูเอ้ยแถวนี้มีแต่ นั่นได้นี่
จะพูดจะเขาเลยเนาะ
มีแต่ผู้ที่เข้าได้นี่นะ
มันมันเป็นพวกฮักชก
โดย
โอ้เป็นเป็นเปลวหินบดใช่ป่ะเว้ย
แม่นเพิ่นไปเอาหินบดคอยเข้าไปตลอดแถวนี้
เส้นทาง
ไป
ปากที่เก้าเจ้าตัวนี่
ไป เอาหินบดหินกาวอย่างนั้นแหละ
เอาเป็นไปไปจังใดมาจังใดเจ้าจังใดเข้ามา
เอาเข่าเข่าไปไปส่งปูนอยู่บ้านดงแล้วก็เวลาขากลับก็มาเอาหินเข้ามาเอาหินอยู่พี่เด้
โอ
ประตู
อื้ม
อ่า
โดยโดยโดย
เลย
บ่เคยเข้าจักเทื่อพี่น้อง
บอกเจ้าบ่ได้เคยเข้ามาฮอดพี่บ่
บ่บ่
โอ้ข้อยคิดว่าเจ้าเข้ามาฮอดพี่ได้ติ
ทีมงานยังไม่เคยเข้ามาได้พอ
อ่า โอ
ยัง
้ยังบ่
บ่ได้
ได้บ่ได้
มีเนาะ
ยังบ่มี
บ้านก็ติดทางแบบนี้นี่แหละบ้านนะ
เออ
แปะทางแบบนี้นี่แหละ
โดยโดย
อ่า โอ้เข้ามาตะกี้ทางนี่นี่ยังบ่ทันแล้วเลยลุงเอ้ย
มันเป็น
นี่บ่
โอ้ยขุมลุกกุกกุกลุกกุกกุกไปแล้ว
แบบไหนน่ะ หนักเลยแม่นบ่
เออ
หนักเลยรถนี่แล่นแล่นบ่ได้ดอกนี่นี่
ถ้ารุดนี่มันตกเชเด้อโดยเนาะ
แม่น มาช่วงแรงๆช่วงไอ้เช้าเพิ่นฮ้อนค่ำแถวนี้โอ้พี่น้องเอ้ย
เออ
ม่วนนะอ่า
โดยโดย
โอ้ฮอน
นี่มีหมองฮอนครับอีกบ่เนี่ย
แม่นฮ้อนค่ำนี่เชน
ฮอนทองดูว่าร่อนทองเลยเนาะ
เนาะน้อยนี่ เซนี่พี่น้องเอ้ย
ที่บ่
น้อยเพิ่นฮ้อนได้นี่ อ่า
ตาย
อ๋อภูเขานี่บ่
ค่อย ค่อยคิดว่า เคยทีมงานเคยเข้ามาได้แล้วนี่นะ
ยังไหน
โอ้ยังเนาะ
เข้าไปลายยังยินลายป่า
เอาเนาะพี่น้องเอ้ย
บ่ หมายความว่า ทางทีมงานนี่
น้อย
ยังไม่มีใครเข้ามานะมีแต่จะมีเข้ามาเทื่อแรกนะนี่
โอ้ย ยังบ่มีเนาะ
เพราะว่าเขาอยู่บ่ได้นะเชฟปูนกันนะ
<laughs> เป็นนั่นแหละ
เออ
บ่มีเงินจ่ายค่าห้อง
มือจากห้องกับอีกยิงเนี่ยมันมีคลิปลงนี่แหละ
โดย
บ่มันก็ กระถือด้วยแหละพี่น้องเพิ่นก็ว่าหา
โดย อ่า
หาอันเช็ดไม้น้ำแน่ว่าซั่นผู้เพิ่นทุกข์ยาก
โดย
ก็ได้อยู่ว่าซั่นนี่แหละ
เรื่องใหม่เนี่ยเนาะ
โดย
อ่าเฮาก็ บุกเบิกไปเบิ่งพี่น้อง อ่าจะแม่นพวกพี่น้องเพิ่นอยู่เดี๋ยวหาเบิ่งก่อน
นี่แหละหมู่บ้านกับพี่น้องเอ้ยตามทางไปนี่นี่แหละทราบทราบอะไรเคยเข้ามากะ
อืม
อ่า
ติดไปตาม
แม่น
ทางนี่
อยู่ตามตีนผู้ไอ้กระปอกกระแป๊กไปนี่แหละพี่น้องเอ้ย
โดย
อ่า
เออโดย อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ
สบายดีเด้อเนาะพี่น้องเอ้ย
เด้อ
ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะ
โอ้มาทางนี้เฮงผู้หลายเนาะ
โอ้หลาย มันจะมีอีกไอ้ค่อยหนึ่งค่อยค่อยบังค่อยบังหมูบ่โอ้
ยิงดีบ่แม่นค่อยบางกระสือเนาะ
ค่อย
บางกระสือว่าเท่านี่โยแม่นโดนแตกไป
ค่อยบังหมูนี่โว้ อัน จุค่อยขาไปเอาหินขากลับมานี่
อ่า
อัน รถนี่ต้องไอ้ ใส่โลขึ้นได้ลง
เออ
บืนโลขึ้นได้ บ่ได้แบบว่า
ค่อยบ่นั่นบ่
โอ้
ว่าเดี๋ยวไป
ค่อยบ่แบบว่าค่อยมันก็บ่ได้ค่อยอันนั้นหรอกแบบว่าค่อยมันจ้อนะแบบจึกลงแล้วก็จึกขึ้นนะนี่หั่นนะแบบมันจ้อแล้วมันมันมันบ่ได้จังหวะ
ว่า
เลย แต่ว่ามาช่วงนึงนะเห็นเพิ่นตัดตรงแล้ว
ไป
นั่นเลยหมู่บ้านก็อยู่เทิงหมู่อยู่ จอมภูผู้ก็มี หม่องระดังช่องดังนั่นนี่แหละลุงไง
อ่า
หมู่บ้านนะอ่า
กระจายไปได้นี่เนาะ
แม่น
แต่ว่าหมู่บ้านใหญ่ดีก็ หมู่มีเนาะ
โหมี
เอาบ่ได้เอาค่อยไปเบิ่ง
มีบ้านไอ้ ห้างไก่น้ำก็มีอะไรข่อยเข้ามาทางนี้บ้านบ้านห้างไก่บ่หรืออย่างนี้แหละ <laughs> เคยเคยอ่านเบิ่งนะอยู่แถวๆนี่แหละเออเออ
บ้านนางไก่
บ้านห้างไก่นะ
จะได้จะมันก็สิมีห้างเป็ดนำได้นี่
โนเป็ดนี่ยันบินขึ้นไข่บ่ได้
เนาะเนาะบ้านนางไก่ก็มี
เออ
ก็เห็นเมื่อหลังนี่มึงที่นี่
เลย
เนาะเว้ยเนาะ
แถวนี้นี่เฮ็ดเฮือนงามกับกลายเป็นเฮือนขี้ไร่พี่น้องนะ เพราะว่าพุ่นลาย
บอกเดี๋ยวมึงเรื่อง
นะ
เลย
นี่พี่น้องนะ หมู่บ้าน ติดทางไปเนี่ยนี่แหละ
ออกมาแต่เรียนหมด
โอ้ น้องๆเพิ่นมาแต่โรงเรียนเนาะ
ย่างเอา
อย่างเนาะ
เพราะโรงเรียนอยู่นี่บ่
โค้งได้นี่นะ โค้งอันตรายได้นี่
โค้งโค้งทางบ่เขียนที่
เลย เอาน้ำมาใช้
มวยเนาะ
ของ
เลย
หน่วย
บกช
ปกส
กลุ่มที่ห้า
นี่เด็กเข้าไปนี่มีบ้านคนแน่ๆเขาอยู่
แต่ว่าทางนี้ยังบ่เคยเข้าไปนี่น่าน่าน่าจะมีบ้านคนหรือว่าเพิ่นเป็นสวนไม้สวนยางพาราเพิ่นบ่หรือจังไดเนาะ อ่า
อ่าที่ดู ช่างกันนะ
ช่องอันนี้ลูกเรียแฮะ
เบิ่งได้ลุงเลยบ่เห็นหยังเลย
โอ้จอดก่อน โอ
ใช่เลย
เป็นไง้น่ะ
บ่เห็นทางเลยพี่น้องเลย
ไปเป็นไง
ใช่
เอา
โอ้โห
โอ้โห
ช่างคือเล่นไว้แท้น่ะ
หาทีเดียวเห็นทาง โน่เล่นลูกเรียนี่นี่
เกินนะหัวหน้า
เออ
ทางนี้ขี่ไล่เล่นตัวจะเป็น
รถเพิ่นโชคดีเด้
เห็นว่าขี่ฟอร์จูเนอร์ก็ได้
รถใหม่เลยรถใหม่รถใหม่
พอจะเนอะว่าโชคนิ่มไหน
แม่น
น้องโอบไป
เบาะกะโยกทึบทึบทึบเบาะ
รถไฟฟ้าที่
โอ้ยเบาะไฟฟ้าจำเพิ่นสิแล่น
โย
พี่น้อง
ราคาหลักล้านขึ้นเลย
โดย
จะยืมรถเจ้านายใช่ไหมมาขับเนาะ
น้อง
โดย
ยืมรถเจ้านายมาขับหรือเป็นรถตัวเองเหยียบเอาเหยียบเอานะ
ได้ได้จังหวะบ่
ได้จังหวะได้ในโอกาสเลย
เออ
เอาพี่น้องเอ้ยลงคลิปช้าหนึ่งหนึ่งมื้อนี้ก็ได้
โดย
ยังบ่มีคลิปลงนะเดี๋ยวนี้
ฮะ หากระลงนี่นะ ซื้อเครื่องบัดไปล้านไป
ลง ลงแล้วบ่
ลงแล้วนี่ลงแล้วนี่เบิ่งไงเด้อพี่น้องเด้อ
อ๋อโดย โดย
อ่า
อืม
นี่
แม่ว่าคือบ่ลงคลิปติ
อืม
โดย
เนาะ
เบิ่งเบิ่งให้เด้อ
ที่แรกมาบุกมาเพื่อจะได้คลิปคลิปหนึ่ง
โอ้
อ๋อสุดยอดพารา
สวนยางพาราพี่น้องเอ้ย โอ้
ก็ชื่อมันของคนลาว
เบียดแล้วแถวนี้
ส่วนลายเนาะ
เวียดจีน อ่าอ่าโอ้
เวียดจีนเนาะ
เออ มื้อนี้ก็เดินทางกันเข้ามา ห้าคนพี่น้องเลย
โอ้ย
อ่ามีลุงเฮิมบ่าวตูนแล้วก็อาจารย์ลาวแล้วก็บ่าวน้อยเชียงรายพี่น้องเลยแล้วก็บ่าวไล่เนาะ
เอา
พากันบุก
ภูเขาบ่น่ะ
โดย
อ๋อ
โอ้
เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อวิวทิวทัศน์
โอ้พี่น้อง
พี่ทางนี้เองนี่
โอ
อืมใช่พี่น้องเบิ่งคักๆนี่
้ โอ้
ข้อยคิดว่ามันมีแต่เมืองไซโปนเนาะเมืองวิระก็มีเนาะ
โอ้เมืองมิระแห่ง นั่นไป ขึ้นนี่เกี่ยว ผู้ไปใน ไปตามตีนผู้ได้ดูเอ้ย
แห้งแห้งนัก
เกี่ยวไปได้
แห้งนักแม่นบ่
เออเออ
โอ้ย ค่อยไปส่งปูนอยู่วิระตอนนั้นนี่ขาไปนี่ได้เอาไอ้ไม้ห้องตีนรถขึ้นไปได้
บัว
มันเอามันหนักเด้
อย่ามัน
คานก้อยก้อยขึ้น
อย่ามันใดบ่
ยำไหนมันรถมันบ่ได้
ช่วง
ได้จังหวะบ่ได้ช่วงนะเด้
อ่า
เบิดแห้งนะรถกะ
เออ โอ้ผู้นึงผู้นึงนี่ลงถือถือไม้ห้องใช่บ่
แม่นผู้นึงนี่ ถือไม้ห้องคอยกั้นไป กะบ่อยู่แล้วก็ทิ่มไม้เข้าไปในตีนไปเรื่อยๆได้บ่ตูน
อืม
โอ้โห คอยไปเทื่อเดียวคอยย่านคอยหลาบเลย โอ้มันเฉียวเลย
อ่าอ่า
แม่นี่เนาะ
เออ
อ๋อมึงไม่เทศ
นะประตูเรามาใช้ชานี่
จาก
ผมบอกแล้วว่ายางมาติวิลาผม
ว่าดอก
ถามแล้วเบิ่งดู
บ่ได้แม่นใกล้ๆเด้แต่วิละนี่นะ
นะ
อืม
ชักไม่กันเท่าอย่างมานะ
แม่นเราเลี้ยงงัวเลี้ยงควายบ่ ว่าเปิดเปิดออกนี่แล้วแล่นนะปะจ๊ะ
เพราะคำคำ คำขาเข่าไปได้นี่ใคร
อ่าอ่า
เขากำลังจะไปอยู่
อ่า อ่าเฮาบัดสิไปหน้าพี่น้องเอ้ย
นี่
ท่านขากลับ ถามตู้เพิ่นอยู่
อืม
เออโน่เนาะมาแล้วกัน เอาดีได้บ่ได้มา
ดีเลยแต่ว่าเตียงยังไม่เคยเข้ามาเลยบ่อะไร
โอ้ยังบ่เคยบ่
บ่บ่เคย
โอ้ถือว่าข่อยก็เคยซั่นนี่เนาะ
เออ
ว่าตรงรถ
อ่า
ส่วนหลายฮะมันขึ้นอยู่พุ่นนะเชฟโพสแต่ยังบ่
อ๋อโดย
ก็คิดไว้อยู่
อ่า
แม่
อ่าได้คุยกันไว้อยู่กับทีมงาน
โดย
กับหัวหน้าเฮาบ่เตียงก็ว่า
โดย
มื้อใดมื้อหนึงนะมีเครื่องมีของแหละ
มาช่วง
นำเครื่องนำของก็ไปแจกจ่าย
หน้าฝน ข่อยเอากล้วยป่าอยู่แถวใดวะอยู่แถวนี่แหละ
นี่บ่เนี่ยกล้วยป่าโป
แม่นมีกล้วยป่าได้แถวนี้
เอ้าโอ้ยเพิ่นปลูกบ่
เออ หมอได้กล้วยป่าได้บ่ตูนเอ้ยแถวนี้ อ่ามีมีมีกล้วยป่าได้แต่ว่าในหลาย
อ่า
กินก็หวานคือกันอยู่แต่ว่าในหลายนี่เด็กกล้วยป่าได้นี่มาตูน
นี่บ่
อ่าโดย
นี่นะ
นี่กล้วยป่าได้นี่
เออเนาะเนาะ
คักเลย
นี่มันต้องนั่นนี่
เออ
โอ้แต่ว่า
มายามเบิ่งภูเขานี่คือสิงามเนาะ
โดย เพิ่นปลูกข้าวหลายได้ทางนี้
ภูเขาหลาย
โดย
เออเมืองอันนี้ก็บ่มีบ่มีทุ่งไร่ทุ่งนาคือกันเนาะเมืองนี่ก็เนาะ
มีก็บ่หลายแบบเป็นจุดเป็นจุดไปนี่แหละลุงนะ
อื ม
แต่ส่วนหลายนี่ปลูก
แต่ เอฟ ซี ก็หลายนะคนวิลานี่นะ
โดย
มันไปเข้าห้องหมอห้องหยังเนี่ยเพิ่นแนะนำมาให้มาไป้หา
โอ
ให้เข้ามาเบิ่งแหน่ติ
เบิ่งแหน่เพิ่นว่าอยู่แต่เซโปนแท้เพิ่นว่า
โดย โดย
ผมมาวิละเบิ่งแหน่ว่า
เอาเนาะ มื้อนี้ก็ได้เดินทางเข้ามาแล้วพี่น้องเอ้ยแต่บ่ฮู้ว่าสิฮอดหรือบ่ฮอดไสพี่น้องเอ้ย
มา ทางเข้ามาแล้ว ฮอดไซ โอ้ย
บางเทื่อไปเบิกน้ำมันกะสิว่าบ่
เฮ้ยนี่นี่นั่นคือทางนี้ครึ่งทางนี้นี่
กลับมาบ่ได้ แม่นเด้เลยเครื่องทางเลยนี่พี่น้องเอ้ย
แน่ครึ่งทางนี้นี่อ่าอ่า
<laughs> ก็สิหาทางเกี่ยวออกแล้วพี่น้องเอ้ย
มักแน่ข่อยเนี่ย
อ๋อ ภูเขาเนี่ย
ผู้ ลูกนะพี่น้องเอ้ย
เออ
อืมเนาะ
หม่องเพิ่นระเบิดหินเลยนี่นะ
อืม
มีสะพานไหลมาตกอยู่พี่เลยนะคักนะเพิ่นไป
ฮะ
เออ
ระเบิดอยู่หม่องหนึงนะมีแบบมีสสสลิงไหลมาเลยนะบ่ตูน
เอ
โอ้
หม่องค่อยเข้าไปเอาหินนะ
อ
บุ้มอยู่พุ่นละแม่น
แม่น
สะพานไหลลงมามาตกอยู่รถพี่
บ่แล้วแบบว่าเพิ่นเป็นกองไว้เลยเอามากองไว้นี่
โอ้ย ระเบิดแนวนี้เลยเนี่ยเนาะ
แม่น
เออแม่นแล้วกำเนี่ยเนี่ย
ที่นั่นก็เบิดนะนี่ เออที่นั่นก็เบิด
บ่
ปากแห่ลี
บ่เด้อ
ภูเขาเด้ลูกใหญ่ยัง
บริษัท
ยังระเบิดได้เฉย
คูณไซ บริษัทคูณไซแล้วก็มีบริษัทเบียดอยู่นะฮะ
เออ
อ่าที่ว่าหม่องเพิ่นน่ะหม่องเขาเอาหิน
ภูเขาภูเขาเดียวนี่บ่
บ่อยู่คนละภูได้
เออ
อ่า นี่เด้ บริษัทที่ว่าเพิ่นเฮ็ดทางเลขเก้าเลขหยังนี่เด้เพิ่นก็
อืม
หม่องเพิ่นขายหินอยู่นี่แหละนี่นะ นี่เด้ทางแว่เข้าเอาหินแล้วนี่นะ
นี่บ่
แม่นนี่
โอ
นี่
้
บ่
บ่หิน
บ่หินน่ะเพิ่นก็เขียนไว้เยอะ
คล้ายๆคล้ายๆ
แต่ว่าแต่ว่าเลยจากนี่ไปข้อยก็บ่ฮู้อีกบัดนี้
มันมันมัน
จะมาฮอดแต่พี่บอก
มาฮอดแต่นี้ข่อยนะ
เลยไปพูดบ่ฮู้บ่ได้บ่ได้ไปเที่ย
บ่ฮู้ เนี่ยก็เคยไปเทื่อนึงไปวิละแหละแต่ว่าไปยามมื้อคืน
จำบ่ได้
เออ
จำบ่ได้ แต่ว่าขากลับออกมานะนั่นอยู่ฮู้ฮู้อยู่ ก็แบบว่าเฮานอนน่ะนะ ไปในรถแล้วมาเมื่อย
โดยโดย
ลงปูนลงอย่างแล้วแล้วก็นอนไปนอน มาในทาง
มันมันเนาะ
เลย ปล่อยให้โชเฟอร์ ลุยอยู่ผู้เดียว
เออ
มี
กรรมกรนอน
แม่นความจะเว้าอยู่แล้วบ่ได้
เลย เลย
เฮ็ดเฮือนแต่นี่
เอาคอยว่าอยู่
เฮือน เฮือนเฮ็ดเฮือนงามกลายเป็นเฮือนขี้ละ
เห็นเฮือนงามเฮือนขี้ร้ายเขาว่าอยู่
ขี้พุ่นเนาะ
เบิ่งขี้พุ่นนะ โอ้
เราเข้าแล้วบ่เห็น
ฮะ
เราเข้าบ่เฮือนน่ะ
เฮือนเลยข่อยเบิ่งมี
หลังน้อยคักแท้
เอามีเฮือนเฮือนนะเห็นบ่เสื้อผ้าเราฟาดไว้อยู่
กลับมาจะว่ากัน
เลย
เฮ็ดให้มัน ที่เนี่ย อันนี้ผู้ชมฟังให้เด้อ
เลย
มันเป็นแต่สนใจเว้ยแล้วเมื่อกี้พี่น้องไอ้น้องเพิ่นหอยทายเตะโคบเลย
เลย มีอยู่รังหนึงที่ข้างหลังนะพี่น้องสลุดตาอยู่แต่ว่าลงไปแล้วน้องเพิ่นบ่ให้ถ่าย แล่นปบเลย
อยู่ไปเฮียนผมนะ
โอ้ย
เจ้าเฮียนจังเนาะ
เพิ่นเฮียนหาสิเด้อจะเฮียนมาพี่น้อง โอ้
เริ่มฮอดอีกแล้วประตูเนี่ย
เริ่มแล้วเนาะเว้ย
เอ
เจ๊เบิ่งหนึ่งนี่ข่อยก็ต้องดีใจ
เอเจ้าเริ่มบ่ได้อีกแล้ว
บ่ได้เลย
เนาะพี่น้อง
คิดได้มันจำเป็นเลยพี่น้องเอ้ย
เมื่อกี้นี่รถมันเต้นไปบาทหนึงเราก็ดีใจหุ่มแล้ว
อัน
กำลังไอเย็นมันขึ้นมา
เพิ่นเป็นยังว่าของเพิ่นแน่
รถบ่อคำเลยนี่
อันนี้ก็
แม่น
เออ
หนักในเพิ่นคนมันยังไหนน้ำมันบ่เห็น
บ่แล้วแกไอ้นั่นน่ะนะแก
แค่ค่ำบ่
แกคำแล้วบ่ออกมาแต่บ่อคำ โอ้ทองเลยทองแรง รถแก่คำนี่เพิ่นไปเอาปูนอยู่ในโรงงานกะกระทิงนะทองแดงนี่ข้างอยู่ในรถนะ
อืม
หลายได้ประตูนชุกค่อยเก็บเอาโอ้
ได้
ได้หลายอยู่ได้เป็นก้อนซ้ำ
อืม โอ้ยมึงเนี่ยประเทศน้อยเนาะ
ซ้ำก้อนหินเฮ อย่างเฮาหั่นนะ
มึงนี่
อ๋อ
โอ้โหพี่น้อง
ภูเขาใหญ่ไม่ใหญ่ระเบิด
ระเบิดมันละ
จนนั่น
อ่า หินเนี่ยใกล้สิเบิดจังหน่อยก็เบิดแล้วนี่
ว้า
มันใหญ่ก็บ่เหลือพี่น้อง
นี่
ระเบิดภูเขาแล้วว่าไปสร้างบ้านเนาะ
น้อย โอ้
เบิดยาวใหญ่
โทรศัพท์ข่อยก็ซูมบ่ได้
สุดเลย
สุดละ <laughs> ขมังเลยข่อยก็
เปิดต้องเปิดก็
อืม
เคือมือขอจนหนอก
นะ
ตาย ก่อนดีดีอกดีใจกันนี่จะพิษแล้วลุงว่ะ
เนาะ
หมวยลุงรับรถได้ มาอีกแล้วบาทเนี่ย
เด้เด้มาเย็นอีกแล้วกลับมาเย็นอีกแล้ว
ไอ้ยังอยู่
นั่นได้บ่
ยังยังยัง
ยังอยู่
เอาเนาะ
พวกเนมเบิ่งว่ามันหน่อยดูนี่เนาะมึงไม่เห็นเลย
โอ้ใหญ่เลยว่ะตูน
ก็คิดจะได้ว่ามันน้อย
ว่ามึงเนี่ยล่ะ
ยับแม่ยับแม่
ฮะ
บอกงัวยับนะ
เออ
ยับแม่
ได้ก็แล้ว
ฮู้
ไม่หยันอย่างน้อยเนาะ
เนาะ
กินมันเฉย
นี่คือว่า
ห้อง ห้องการบ่
แม่น
อืม
ปปส เนี่ยไม่ไม่ปปปปสเนาะ
ส ปกช
คอยเอิ้น
บ้านพาคายก
บ้านพาขยะ ขยะ
โอ้ยเหมือนบ้านสาวคาโร่ได้เนาะ
โมเมนต์สาขาเลาะนะ
ว้าวมันระเบิดว่าบัดเลยแถวนี้
พาขยะ เนาะ
บัดแถวนี้นี่ปุ๊บจะพูดว่าอะไรมันอ่ะ
โอ้เพื่อสิเบิดผู้หน่วยนี่กะเฮาจักสิได้อยู่หรือบ่
ที่เฮ้ย
โอ้บ่ได้แม่นน้อยๆเด้บ่ตูนเอ้ยนี่ ย่านตายก่อนพี่น้องเอ้ยเฮานี่
ว่าแล้ว
เอาดีเลย
ผมมือนี้อายุผมยืนใช่ไหม
แม่นอายุบ่ยืนครับ
โอ้ย
เบิ่งได้ลุงเอ้ยเบิ่งแน่น่ะไหวใกล้อยู่
เขานี่พอแก้วแม่แก้วรู้แหละ
ว้าย
อุ้ยอุ้ยเลยที่
โอ้โหบุได้ไปแต่รอบก่อนมาเนี่ย
กะจังหน้ารถเจ้า ไปอีกแล้ว
กระจังมันยังโผล่หาไอ้ตานี่ที่เดียว
อ่า
สิหาทางออกบ่พ่อยามเมื่อคืนอีกบ่
โอ้เพลงจะได้บ่ได้เอ้ย
เนาะ
ตารถ
นะ
นี่เป็นแนวนักเอาเพื่อเกี่ยวกับรถใหญ่นี่
โอ้ โอ้ย
ปานนั้นเจ้ายังว่ายังให้ข่อยชื่อเจ้าข่อยจะเอาเงินมาใช้ชื่อ
ชื่อนะบ่ตูนจ้ะ
ไม่ข่อย
เว้าดิ
กับมีข่อยก็ชื่อแล้วบ่ได้มีแต่มันบ่พอ
พอ โดย
มันบ่พอสิหลายอยู่นะ
ยังยังขาดอีกเท่าไรเดี๋ยวนี้
ฮะ
ยังขาดอีกเท่าไรเดี๋ยวนี้
หลายเติบเลยเฮ้ย
<laughs> โอ้ยพังเบิ่งหลายเติบ
พอจะล่อมันดิ
หาก็ได้แตลอมันเดี๋ยวนี้
หาจะได้แต่ล้อ
แม่น
โอ้
ได้ได้อยู่สี่ตีนนะ
ค่อย ค่อยใส่แล้วได้ใส่ในจักสิได้หรือบ่ค่อยนี่
เอามันเนี่ยเจ้าเนี่ยมันชื่อไว้มันมีก็บ่ได้แล้วบ่
โดย
เออ
มันมีใส่ในได้รถใหญ่
บ่มีบ่
บ่มีได้
เอ อบ่แม่นซะเนาะ
โอ้
ทาง มันสีเมา
โยข่อยบ่ฮู้นี่นี่แล้วคนบ่เคยมีดงเอ้ย
เออ
คนบ่เคยมีพี่น้องเอ้ย คิดว่ามีใส่ในคือรถจักรนะ
เออ
เออบ่มีซะเนาะ
หัวจะดอกข่อยก็ได้
โอ้ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
บ่ว่าบ่จักดี
เอาบ่จักกันนี่ได้เออ
เออ
มันนี่เนาะ
ได้
บ่ฮู้ได้ได้นี่นะ
จังเฮ็ดเจ้ย
<laughs> คิดว่ามีใส่ในคือรถถอกรถไถนี่เนาะ
เออบ่มีบ่ได้
บ่รถไถกันที่ว่ามาก็มันน่ะก็บ่มีได้
เออ
แต่ว่าคันเฮาแบบว่ายางหัวยางหยังเฮาไปซื้อใส่ใช้บัดนี้
เปลี่ยน
เปลี่ยน
อืม
เอออันว่ารถไถนี่บ่
เลย
มามาก็มาโดยตรงกับบ่มี
บ่มี
อ๋อ
แบบยาง ยางอบนั่นเด้
อ่า
แต่ว่ายางของแท้ก็มีมาอยู่
แม่น
อ่า จักบ้านหยังอันนี้เนาะ
สิแม่นตัวบ้านห้วยอันบ้านอันป่าขาเนาะเมื่อกี้นี่
บ้านเดียวกัน
บ้านพาขะเยาะป้อมอยฮอดพี่โบ
แล้วมันตามทางมาเลย
อ่า
ตามทางเนาะ
เลาะแคมมาเนี่ย
อิหยังชานี่นะนี่นะ
ยังนี่บ่ได้
อิหยังอันนี้นะ
นะน้อยเบิ่งดูมีตู้แล้วนะ
อ๋อเฮือนคนบ่นี่ อืม
มันคือโค้ยแค่ทางนี่
ค่อยบ่ค่อยได้ดูเงยนี่เอาขาได้ได้ขากลับก็ได้มะ
เนาะ
ขากลับก็ได้พี่น้อง
ไปไปก่อนเนาะ
โดยโดยโดยขากลับจังแบะเบิ่งพี่น้องเลย
หลายหลังอยู่เด้เทิง
เนาะ
โดย
มี
โอ้
หลายดังเนี้ย
ผู้เข้าไปในก็มีบ้านคนนะนี่ผู้
เออเนาะเนาะ
ดูนะโอ้
ผู้ผู้โอ้มีบ้านคนเลยเข้าไปผู้พี่น้องเลย แต่ว่าเปิดกระจกบ่ได้พี่น้องเลยกรุกกลัวอยู่
เปิดนี่ก็เต็มแล้วนี่
โอ้ยโอ้มีบ้านคนหลังมีบ้านใหญ่อยู่เนาะแถวนี้เนาะ ผู้พี่น้องเลย
อยู่ทางภูบนดินภู
อืมผู้ เรื่องตีนภูตีนหยังผู้พี่น้อง โอ้บ้านหลังเนี้ยบ้านหมู่หมู่บ้านใหญ่อยู่หมู่บ้าน
เออ
เอ๊ะบ้าน
นี่
บ้านน้ำมี
อ่า
บ้านน้ำมี
เนี่ย
บ้านน้ำมีน้ำมี
อืม บ้านน้ำมี บ้านน้ำบ่มีนี่ก็อยู่ตะบ่มีไผอยากอยู่แล้วนี่
อืม
กินใช่ที่
กินใช้ เออ
เฮ้ยข้างพี่ได้ไปเฮ้ยนี่
บ้านห้วย ยังไงเคบ้านห้วยเค
เข้าไปดีเนาะ
บ้านห้วย
เขานี้นี่
เข้าไปนี่บ่
ห้วยเขาว่า
เข้าเข้าไปเบิ่งบ่
บ้านบ้านเคบ้านเค แต่ว่า
ไปเข้าไปง่ายครับ
แต่ว่าเคมีแบบนึง
แคะบ่กินนี่นะ
ว่าเค
เค
เละ
บ่
เค
เค
แม่น
สระเอะบ่
แม่น สระเอ
สระเอะแล้วก็
คอแล้วก็สระอะ
สระอะเคบ่
เค
เค
อ่า
ตาเละนี่สิละเอสองตัว
อ่า
อาจจะเป็นเละ
โอ้ว่าเจ้าเรียนฮอดมสามมสี่ขอเรียน
บ่บ่ฮอดมบ่ฮะ
มห้าบ่
แม่น คือจะว่าถือแล้วก็ว่าเคนี่
บ่เลยกันในทีมงานเท่านี่ไผเฮียนสูงบ่
อยู่แต่ที่นี่พี่น้องเด้อ
บ่จันนะกับบ่บุญสารวัตร
โอ
อ่าว่าอาจารย์ว่าบุญวันน้ำอาจารย์เฮานี่แหละ
้เนอะ กับอาจารย์ลาวเนาะ
คอยดอกหา
กับบ่าวน้อยเชียงรายพี่น้องบ่าวน้อยเชียงรายกันชี ได้อยู่แต่ว่า
นี่แหละพี่น้องเอ้ยในการเดินทาง
ข่อยกันซ้ำกันแล้วนะกับเจ้า
ให้ข่อยแน่ที่
เฮียนพร้อมกัน
ลำบากลำบนเพื่อที่เขามาหอดนี่ก็ได้
โอ้เอเจ้าเริ่ม บ่เย็นแห้งอะไรนี่นี่
โหดแล้ว อ๋อตาช่างเป็นแท้
ตายเหืออะไรไข่ย่อยพี่น้องเลยพวก
น่ะ หน้าคอยแรงพัดลูกตำลึงลุงเลย
โอ้โห เหือดุงย่อยออกบ่แล้วพี่น้อง
แรงพัดหน้าคอยลงเลย
บ่มีเงินซ่อมแอร์นะบ่มีเงินซ่อมแอร์เฮ็ดได้บ่มีเงิน
เลย เออ
บ่มีก็คือบ่มี
โอ้พี่น้องเลย
ว่าจะใจนะ บ้านพักค่าบ้านพักก็ยัง
เลยเอาชั่วโมงนี่ นอนหันกันกับประตูนได้เดี๋ยวนี้
อ่านกันพี่น้อง
หันกันพี่น้องเลย
เอื้ออ้ายเพิ่นอุตนชาติเพิ่นฝากมาให้ร้อยหนึ่งมื้อนั้นน่ะ
เลย
ไปยังโอ
อุตนชาตินะแต่ว่าร้อยหนึ่งมันก็ว่าไงว่าร้อยหนึ่งมันก็ได้อยู่
้ย
สามพัน บาทเนาะ สามพันกว่าบาทเนาะ
เลย เลย
วันนี้ว่าเขานอนบัดสี่คืนต่อพันบาท
เลย
แม่นบ่ล่ะ
แมน
สิบสองคืนเฮาก็เบิดแล้วอันนั้นน่ะ สามพัน น่ะ
เลย
เฉพาะการห้องนี่
เฉพาะค่าห้อง
อ่า
ค่ากินได้ค่าสิแตกได้สบาย
<laughs> คักดีเนาะ
ตารางนี่
อ่าเพราะมันมัน
เออ
กินนี่ต่างหากเนาะ
เลย
แม่นบ่ล่ะ
บางบางบางคนเพิ่นบ่เข้าใจนั่น
เลย
ก็ยังว่าอยู่คันเฮ็ด YouTube ง่ายหาเงินง่ายน่ะมาเฮ็ดซอยแน่ประเทศชาติบ้านเมืองมันจะเจริญว่ะ
บาง บางคนนั่นแนมเฮานี่ว่าเฮามี
เลย
มีเงินมีคำนะ
เลย
อ่า อันนี้ก็บ่
บ่ ได้คิดว่าเฮาเฮาซอยคนเนาะบ่ได้คิดว่าแม่นอยู่เขาหาเก็บน่ะมีแท้
แม่น
หาเก็บน่ะมีแท้เฮาหามาได้เฮาก็ซอยคนอื่น
อืม
เลย
เฮาบ่ได้เฮาช่วยเหลือสังคมเฮาบ่ได้ไปเบียดเบียนสังคม
แม่น
แมน
คำเบียดเบียนสังคมนี่รวยเชื่อข่อยว่าบ่ประตู
เลย
แม่นแน่นอน
แมนแมน
คดโกงบ้านเมืองคดโกงประเทศชาติบ้านเมืองนี่รวย
รวย
เลย
อ่ะ
เอาเอาเอาปืนวะ
อันนี้เฮาช่วยเหลือสังคมน่ะยากเฮาสิรวยน่ะข่อยว่าจากใจข่อยเด้อ
เลย แมน
แม่น
กะพอมีอยู่มีกินเนาะ
เฮ็ด พอได้แต่กินอ่าพอได้แต่ว่าผ่อนค่ารถค่าล่างไป
อ่า เลย
คำว่าช่วยเด้
อ่า เขาว่าซอยคนน่ะบ่มีรวยนะเขาหามาได้เขาก็ซอยคน
โอ้
เออ
มัน
เออ
คัน
มันบ่คือแบบว่าเฮาเป็นเด้แบบว่า ว่าขอโทษเนาะแบบว่า คันโกงกินน่ะจังไดก็รวยนะคนมีบ้านมีเรือนเป็นสิบเท่าหลัง
เลย
คือเฮาสิมีหยังเนี่ยรถคันเก่าคันเดียวก็ ผ่อนแน่ผ่อนแน่ก็ยังบ่ทันได้จบ
เอ๊ะ เลย
เอก็ยังบ่มาเย็นบาดทีนี่ ต้องเบิ่งแล้วเจ้า
เออเอาขึ้นแม่กระจกข้างนะ
มาเลยลงมามามา
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไหวเลยนี่
ใจแม่ตั้งหลังตั้งหลัง
เฮ้ยโอ้บ่ทันล่ะ
ครับบ่
ตาย <laughs> ทางนี้ได้ช่ะเข้าว่านได้นี่กะ มีหมูบ่แม่นเป็นโรงงานนี่
โรงงานโรงงาน
โรงงานโรงงาน
โอ้ หน้าก็เล็งปิ่งปิ่ง
โอ้
เริ่มมาเย็นอีกแล้วเริ่ม
จานลาวตามตูดมาติดๆพี่น้องเลยอ่า
พุ่นกับสอง สาม
อยู่พุ่นสองอยู่นี่สามพี่น้องเลย
เอ๊ะความเย็นน่ะ
อ่า
เอา
เออบ่เย็นก็ย่องเอาหั่นแหละ
เออ
ย่องหน่อยนะเนาะ
ย่องเอาหั่นแหละยังมันบ่เย็น
อ่า เลย
มาถากสวนเนาะนี่แหละ เอา
อึ๊บ
ไปพี่น้องเอ้ยเฮ็ดไป อ่า โอ้ยอ่า
สัญญาณหมูมีเฮ้ยบาท
บ่มีบ่
เรียบร้อย
เนี่ยรถ
นะ
เนี่ยรถมันแล่น แล่นตลอดรถแล่นตลอดรถไปซุมื้อซุมื้อ
อืม
เออมันก็
น่ะ
มันก็ต้องซ่อมต้องแปลงอยู่แล้วคือคนแหละเอาไหม
แม่นอยู่
แม่นบ่ล่ะ
แม่น
อ่า สิ
เกี่ยวแล้วบัดนี้เกี่ยวไปตามตีนภูเกี่ยวไปแล้วบัดนี้ก่อนสิฮอดมิละบัดนี้
เลาะ เลาะตามตีนบ่
ว้าย
เออ ฮะ
เอ้า เอาเสียงมาอย่างพี่นี่นะ
บ่เชียงบ่
ไหน
แม่น
โอ
แม่นแล้วเนาะ
้ เนาะบ่แม่นไหนนี่
เออ
คือจังว่าเห็นอยู่บ้าน
เอาบ่าวแล้วแหละเนาะ
โดย
เออวันนี้มีแต่ตีนผู้บ่อะไร
โดย
เลาะตามตีนผู้บ่บัดนี้
เดาะตามตีนภูเกี่ยวแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
แต่ว่าเส้นทางมันก็กว้างเนาะ
อ๋อขอว่าผู้ลิจ้ะ
เอาภูเห็นบ่เกี่ยวแล้วบัดนี้
ผู้เป็น ผู้เป็นผู้เป็นผู้บาด
พี่น้องเอ้ย อ่า
เอาเหยียบ
เหยียบ เออขยอกบัดนี้เย็นโนดบัดนี้
มันมันมันกระยอกที่เราเมื่อกี้นี่ที่จึงเย็นดิ
เลยแม่น
เรียนว่าตั้งนี่แต่พี่น้องมานี่ข่อยว่าข่อยนี่ผู้หนึงเนี่ยสายบุกเนี่ยแต่ว่า
เลย
โอกาสเฮาน่ะแบบว่าหนึ่งมาเฮาบ่มีของมีของเนี่ยเฮาบุกจังได
เน้น
เลย
ไปแบบไหน
แต่ไปน่ะไปได้อยู่เนาะ
อ่ะไปได้ไปได้
แต่ว่า
ข่อยเป็นคนบ่อยากอยู่กับที่แล้วข่อยน่ะ
สิ
เนาะ
มักไปแล้วก็ก็ได้ที่เฮาสิเอาน้ำเครื่องกองไปพี่น้องเพิ่นและเข้าฮอดแต่บ่มีเครื่องอย่างเงี้ย
มาไกลแล้วมันมีเครื่องที่
แม่น ก่อนสิว่า
มันเสียโอกาสเฮาแหละ
อืม
ว่าคันว่ามาเที่ยวหน้าคันว่านี่ก็มีแต่ว่า
โอ้ โอ้โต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 
อ๋อ
เกี่ยวได้ทุงเอ้ยนี่นะอุ๊บ
แม่นคือจะว่าบ่บัดนี้น่ะ
เอา
แม่นบ่
อืม
ของแท้บ่บัดนี้น่ะ
ของแท้ได้บัดนี้ได้ อ่า
เบรกรถก็บ่
บ่ได้เป็นของปลอมเลยนี่
เบรกรถก็บ่อยากอยู่ปานใดได้น่ะ
โอ้
โอ้ยค่อยได้เสียเด้อ
โอ้ยได้
สัญญาณนี้
ยามันเอาไว้
เออสัญญาณนี้
เอออย่าว่าว่ายาได้ลุง
ลูกเมียเขาก็ยังน้อยอยู่ดอกหาผัวใหม่ได้อยู่ดอก
โอ้
โอ้โห
ก็แม่นอยู่แต่ว่าไผสิหาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียซอยยะ
ชักว่าแท้เขาก็เอาผัวใหม่แล้วชักว่าแท้นี่
โอ้ เฮายังเฮายังบ่อยากให้ผู้อื่นเลี้ยงอยู่แล้วเนาะ เออ
อ๋อพุ่นน่ะ
โอ้โหพี่น้อง
โอ้เป็นชายบาทนี่
รถบ่ค้ำได้นี่
ไปบอกครับบ่
มองจุดพักเพิ่นได้นี่ คันบ่ฮอดมองจุดพักเพิ่นเพิ่นบ่ได้ให้พักได้นี่นะ
เออ
อ่าพี่น้อง
เริ่มมาแล้วเฮ้ย
มาเด้อบ่
เริ่มมาแล้ว
อืม
เอา
เริ่มเย็นแล้ว
อ่า
เอเย็นนี่ชื่อดีใจช้ำนกถึกเลข
อยู่
โอ้สั่งว่าเถอะลุง
จำได้หัวยุ่นห้างติ
<laughs>
อืม
สุดแล้ว
อืม เป็นสายเลยเนาะ
ผู้หน้าเพิ่นได้นี่เนาะ
ปัญหาได้นี่
นำทางให้เนาะ
นี่นำรถนำทางนี่
ใช้อาจารย์เนาะฮอดใช้แล้วเฮ้ย
อันนี้
กำลังมา
ทรีทรีตามโกตูดมาเร็วพี่น้องเลย เกี่ยวไปเกี่ยวมาอยู่นี่แหละ
ไอ้บาปอีบาปแต่อาจารย์เนี่ยเรา บ่เคยมาแบบนี้เดี๋ยวพาเราบุกเนาะ
หน่อย
แท็กซี่บาปภายในเนาะอะไรเนาะ
อีบาปตัวเองอยู่เดี๋ยวนี้ก็
เดี๋ยวนี้มันจะเป็นเลย
หน่อย
เอา
แต่ว่าคอยมักได้ไปเนี่ยนี่คอยก็
บ่แต่ว่าเพิ่นว่าเมืองบ่เงินบ่ทองมันทางคือขี้ลายเด้อ
หน่อย
แนวนี้แหละ
เอารถแก่นักได้ดู
เนาะ
หน่อย
เป็นแนวนี้แหละ
หน่อย
เออ
ให้เจ้าสังเกตรถกับเพื่อนช่าง
หน่อย
เนาะ
ที่เฮ็ดเป็นเป็นช่างเฮ็ดเทือนเฮ็ดชานนี่
แม่นอยู่แม่นอยู่
อ่า
นั่นอ้าของแท้ไอ้ลีบัดนี้ลูกมา
มาแล้ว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 
มาแล้วมัน
แล้ว
มาแล้ว
อ่า
มาแล้วดีใจได้ก่อน
เออเบิ่งเอาเอาเพิ่นแค่ก็เบิ่งเบิ่งเอาเพิ่นแค่ก็
โอ้เสียงดังโอกวันนี้
มีเองนะ
อ่า
อะไรใครย่อย
เดี๋ยวนะใช่ย่อยดิ
เออ
เออ
โอ้เข้ามาเข้ามามันมีแต่บ้านหลังใหญ่ๆแบบนี้เนาะ
บ้านแก้งดวง
มอง
เฮ้ยมีบ้านแกงดวงนะพี่
นี่
โอ้
แก้งสาขา บ้านแก้งดวงนะ
บ้านแกงดวงอยู่พี่กับมีพี่น้องบัดนี้กะ ทางก็เริ่มดีอยู่บัดนี้
มันเป็นช่วงเนาะ
แม่น ดีอยู่บัดนี้
ได้อยู่กับเป็นเลย
อืม
อ่ะอยู่
อ่า อ่ะโอเคสนอพี่แม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องเลย
เออ
เพิ่ง เปรียบภาพบรรยากาศ การเดินทางเนาะ
อ๋อ
ครับ
ปึ๊บ
เออขึ้น
มามาเมืองผู้ไทยได้พี่น้องบาทนี่
เมืองอุทัยบ่ถ้าเข้ามาทางนี้นะ
สาวผู้เธอได้บาทที่นี่ได้
โอ้
สิบ่ได้พี่เลอพี่เลเด้นี่เนาะ
ผู้เธอ
พี่เหลอพี่เหลอ
ผู้เธอผู้เธอวิระได้บาทนี่ได้
มาห้ามมาห้ามบ่ เออเอ้าเพิ่นว่ามาขามเลย
มา
อ่า
มาห้าม
ห้ามบ่
แม่นอยู่เด้เนาะ
อืม อ่าโอเคสำหรับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ทางบ่อไลก็จะได้
โอ้ยสบายดีเด้อโดยโดยโดยสบาย
ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้กันเด้อพี่น้องเด้อไปพี่น้องเอ้ย
โดย
สำบายดีเด้อเนาะ
เจ้าเจ้าเจ้า
ไป